สวยมากครับท้องชายตรงนั้นนะฮะ โอ้โห มีภูเขานะจ๊ะ
ต้องมาเมืองไทยหนัก
นะฮะสวยมาก
เขาอยากจะไปดูว่าเออหน้าตาเป็นยังไง พาไปซะ ก็อาจจะไม่กลับมาได้อีกแล้ว ไม่พามาแค่
ใช่ใช่
เขาอยากจะไป
ไปไหนมา
ไปซะค่ะ ลูกต้องอยู่บ้านกัน ต้องอยู่บ้าน ไปอยู่กับมณี คืนหนึ่ง มีทางที่กลับไปที่เราพักอะตามถนนตามทะเลได้ไหมหรือมันต้องค่อยออกไป
ไอ้เส้นนี้ที่เราอยาก
เออ
ไม่ได้ต้องออกไปทะเลนี่ต้องออกไปข้างนอกครับ
ไอ้
แต่ว่าเดี๋ยวพี่อุ้งจะ
ซิตี้
พอสลีพี่อุ้งจะแวะร้านที่เขาอยากไปให้ไปดู
อ๋อจะให้ดู
ให้ดูว่าสนใจไหมถ้าสนใจก็ลงได้นะ
อ๋อโอเค
แล้วแบบแล้วเราก็กลับไปแล้วเรามารับเขาก็ได้นะ
อ๋อ
เออจริงๆ
ได้
เขาไม่เบื่อไง
เขาจะนั่งเฉยๆกินเหล้าดู
เออ
คนเดินไปเดินมา
อืม เดี๋ยวพาไปดู
เหงื่อออกให้มันออกซะ
จะได้สมใจว่าแบบเอออยากมาอย่างนี้
ไหนมาแล้วก็
อาจจะต้อง เนี่ย พ่อจะไปก็พาไป
ไม่ได้พา ไม่สาย
อ๋อคิดว่าที่นั่นก็พอแล้ว
พอแล้ว คือ
เรียบ
มีนวดเท้าไหมใครอยากนวดเท้าไหมเนี่ยนวดเท้าดูทะเล
Foot massage
แค่ออกไป
Foot massage massage
ไม่ ไม่
massage
ที่ มันจะเป็นรูป ไม่มี ที่ไม่มี
แต่มี
มี
ของกิน
มาใน ช้า ก็เป็นสไตล์ ที่นี่ที่ เป็น
แบบโบราณ
อืม โอ้โหสวยยามีชายหาดด้วยเหรอเฮ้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 อ อ่ะ
พ่อได้ยินเพื่อนเขาว่าเขา
อืม
แต่จริงๆเขาบอกว่าชอบนะ
ประจวบนะครับ
เข้าใจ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 
เรือเยอะนะมันมาก
Scooter rental.
อ่า อ๋อ อ๋อเป็นแบบโซนแม่โซนฝรั่งมาเที่ยวไงเห็นไหมเห็นไหม แล้วอย่างเราใน
เยอะ
There's a lot of guest house like back
มันวิวดีนะแม่แม่
แล้วแถวนี้ก็จะมี
แม่
ทหาร ช่วงดูหัวสูงดูไป
Yeah, this one.
วันนี้รถแดงที่เชียงใหม่
เออเออ
ใช่ใช่
<laughs>
เออสวยไหมหูผึ่งเลย
เออ
คนเข้าใจเยอะ
โหโคตรสวยเลยอ่ะ
มาก็ไม่ได้ ว่าก็ไม่ได้
พอเข้าใจนะ
อ๋อก็ทำอากาศ
ก็เข้าใจ
ในเมื่อมันไปเที่ยวธรรมชาติไม่ได้ก็เอาอย่างนี้แหละเที่ยวใน
นี่แหละถ้า
อืม
เมืองนะ
เขาก็อยากเที่ยวแบบนี้ก็ดีแล้วเจอที่
เนี่ยให้ที่อย่างเงี้ย
อ๋อนี่อ๋อนี่อ่าวมะนาวใช่ไหมเนี่ยโอเค
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยมีเครื่องบิน OV-10 ด้วยอ่า
อ๋อที่เมื่อก่อนเราเคยมาแล้วเคยชวนแจ้วเข้ามาพักอย่างนี้ไงแจ้วเขา ได้ราคาพิเศษกองบิน 5นี่ไง
กองบินห้าก็เมื่อกี้โทรเข้ามาไงแล้วก็
มาจากที่นี่
มันเป็น Air Force ไง Air Force Base เป็น
Oh yeah, I knew about that.
Air Force Base
She was telling me.
แล้วก็มี
อู้
มันมีบ้านรีสอร์ทอยู่ข้างในอะออน
ถนนสละชีพ
สำหรับ officer
ฮะ
แม่เจ้ากันนะออสก็เจอกันได้ยังไง
ชื่อถนนสละชีพ
โอสลัดชีพอ๋อแต่ว่า
ที่โรงเรียน เรียนด้วยกันเหรอ
ชื่อชื่อชื่อทหารมากเลย
นะ
นะ
ถ้าไม่อยากจะอย่างนั้นนึกถึงเรื่องเราคุยเมื่อวานที่แบบ
เอาได้
อันนี้สละชีพรู้ แต่ว่าบางคนไม่ต้องสละชีพ
No, that sounds boring.
ก็ไปจีบนะแจ้วสมัยนะแจ้วเป็นนักเรียน
ก็ ยศขึ้นได้
คือเนี่ยคือมันก็
เป็น student อะเป็น
มันทำให้เสื่อมไอ้กุ๊ก
นักเรียน นักเรียนทหารอากาศ
อืม
แต่ว่าคนที่
นักเรียนพยาบาล
มีแค่โชคดีว่าแค่
นะแจ้วก็เรียนพยาบาลทหารอากาศ
มีเพื่อนในเฟซที่มัน ที่เขาต้องแลกชีวิตจาก 12 คนอ่ะ
แล้วไปเจอตั้งแต่น้าแจ้วเป็นนักเรียนอยู่
อืมอืม
ถ้าไม่มีคนนี้นะอาจจะเสื่อมไปแล้ว
ก็จีบมาเรื่อย
ใช่
คนอีกแก้วนะ
เข้าใจ
เออ
ก็คิดดูพูดเชียร์อยากเอาความเอา
I remember.
ก็ นับถือพวกทหารสมัยก่อนที่เขาแบบ
Yeah, that surprised me. ไป